วันนี้จะมาแนะนำ วิธีใช้ บอร์ด ดี ซี to ดี ซี หรือ step up นะครับ อันนี้เป็นชุดไฟเข้า Input บวกลบ ก็จะมี อันนี้เอาไว้ปรับโวลต์ ปรับโวลต์ protect กรณีใช้กับโซลาร์เซลล์หรือ เรา ไว้ป้องกันกรณีเวลา แบตเตอรี่อ่อนอะไรประมาณนี้ ถ้าไฟต่ำกว่า สิบสอง โวลต์ ก็จะหยุดการทำงาน ก็จะปรับไฟตรงนี้ไม่ได้ อาการก็จะเหมือนว่า มันเสีย แต่จริงแล้วไม่ได้เสียนะครับ มัน เราไปปรับ ตรงนี้ซะก่อน มันเลยทำให้ วงจร protect หยุดการทำงาน จุดนี้จะเอาไว้ปรับไฟเพื่อ protect ตัวนี้ป้องกันกรณีไฟหมด ไฟอ่อนกว่าที่เรากำหนด โดยมากจะใช้กับพวกโซลาร์เซลล์ ถ้าเราไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องปรับ ตัวนี้เป็นตัวปรับแอมป์ก็ ไม่ต้องปรับก็ได้ ส่วนตัวนี้เป็นตัวปรับไฟออก ก็คือไฟที่เรามาใช้ที่เราอัพขึ้นมา เราก็จะหมุนไปเรื่อยๆ ค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุนไปทางขวา ตามเข็มนาฬิกา ไฟก็จะขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆ ค่อยๆปรับ ตัวนี้จะต้องค่อยๆปรับทีละน้อยทีละน้อย ก็จะได้ ประมาณเกือบๆ เก้าสิบโวลต์ขึ้นไป ไม่ต้องปรับมาก เอาแค่เราพอเราใช้งาน ค่อยๆปรับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ จะใช้ ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วแต่ว่าเราจะไปใช้งานอะไร ก็จะประมาณนั้น ส่วนตรงนี้ที่ที่ที่เป็นกันบ่อยก็คือไปปรับตรงนี้ก่อน เราก็จะปิด หรี่ตัวนี้ไว้ เหลือเท่ากับแหล่งจ่ายไฟนะครับ เพราะว่ามันจะปรับต่ำไม่ได้ มันก็จะ จ่ายมาเท่าไหร่ก็จะออกเท่านั้น จะเป็น up อย่างเดียว จะไม่ไม่ใช่ไม่เหมือน step down ก็คือจะ up ขึ้นอย่างเดียว ถ้ากรณีเนี่ย เราไปปรับตัวนี้ซะก่อน ถ้าเราไม่ได้ดูเราไปปรับเนี่ยหมุนปุ๊บ ไฟก็จะขึ้น จะมีไฟขึ้นอยู่ตรงนี้ ก็คือ protect แล้วว่าไฟต่ำกว่า สิบสอง โวลต์เขาก็จะตัดไฟ แล้วเรามาปรับตรงนี้มันก็จะไม่ขึ้นเลย ไฟมันก็อยู่เท่านี้ ก็จะเหมือนว่ามันเสียปรับไฟไม่ได้ แต่จริงๆแล้วคือเราไปปรับตรงนี้มันก่อน ซึ่ง ถ้าเราใช้งานทั่วไปก็คือไม่จำเป็นต้องปรับก็ได้ เสร็จแล้วถ้าเราเผลอปรับไปแล้วมันปรับไม่ขึ้น ก็มาปรับหรี่ตัวเนี้ย หมุนทวนเข็มนาฬิกามาให้สุดก่อน เพื่อป้องกันเวลาถ้าเกิดเราปรับตรงนี้แล้วไฟมันขึ้น มันก็จะสูงมาก เราปรับตรงนี้เสร็จ เราก็มาปรับคืน ตรงนี้ขึ้นไป หมุนไปทางขวา ตามเข็มนาฬิกา แค่ไฟตัวนี้ดับ หรือถ้าเราใช้ไฟพวกยี่สิบสี่ขึ้นไป เราอาจจะปรับขึ้นไปอีกก็ได้ ประมาณ คือถ้าปรับมาแล้วไฟมันขึ้น หมุนทางซ้ายแล้วไฟมันขึ้นแสดงว่ามันจะตัด protect ก็คือมันจะหยุดการทำงาน แค่นั้นเอง อันนี้เราก็ปรับไว้กะว่าแค่พอไฟตัวนี้ไม่ติดขึ้นมา แล้วก็มาปรับตัวนี้เหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะไฟก็จะขึ้นมา ได้ปกติ ค่อยๆหมุน มันต้องปรับละเอียดหน่อยตัวนี้เพราะว่าค่อยๆปรับ ถ้าเป็น วี อาร์ หรืออะไรอีกแบบนึงปรับเร็วมันจะทำให้ไฟขึ้นเยอะเขาเลยออกแบบมาลักษณะคือให้เราค่อยๆปรับทีละน้อย ประมาณนั้นเอง จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็คือตัวนี้ไฟเข้า ตรงนี้เป็นชุดไฟออก ตัวนี้ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปปรับมัน ถ้าไม่ได้ใช้โซลาร์เซลล์เราไม่ต้องการให้มัน ถ้าถ้าไม่ต้องการให้ไฟมันต่ำอะไรประมาณนั้น ต่ำตัด ก็คือถ้าต่ำต่ำจากที่เราตั้งเนี่ยมันจะตัดแค่นั้นเอง ไฟตัวนี้จะขึ้นโชว์มา แล้วก็จะปรับตัวนี้ไม่ได้ ก็คือถ้าซื้อมาปุ๊บเราก็ต่อไฟบวกไฟลบให้ถูกต้องแล้วก็ไฟออก แล้วก็ค่อยมาปรับปรับตัวนี้ ตัวนี้สองตัวนี้ไม่ต้องยุ่งอะไรก็ได้ เพราะเราไม่ได้ไปใช้เกี่ยวโซลาร์เซลล์หรืออะไร ถ้าเราจะใช้กรณีไฟอยากให้มันตัดกรณีไฟมันเหลือน้อยอะไรเงี้ยเราถึงมาปรับตัวนี้แค่นั้นเอง ตามนี้ครับ